มีทางบ้านถามมาว่าทำไมการเป็นคนดีถึงโดนเอาเปรียบครับพระคุณเจ้าคุณโยม คนในโลกเนี่ยจำนวนไม่น้อยมีลักษณะที่ว่ามีความโลภในใจเห็นคนดีรู้สึกว่าเออทำอะไรเขาแล้วเขาคงไม่เอาคืนนะก็เลยรู้สึกว่ากล้าที่จะทำถ้าไปเจอคนร้ายๆอึ้งขืนทำแล้วก็เดี๋ยวเขาจะสวนคืนก็เลยไม่ค่อยกล้ากลัวดูเหมือนคนดีจะเสียเปรียบนิดๆเนี่ยแต่ความจริงไม่เลยให้เราแผ่เมตตาจิตในทิศทั้งสี่แล้วดำเนินชีวิตแบบยอมเสียเปรียบนิดๆเถอะเหมือนกับว่าจะเสียเปรียบแต่ความจริงนี่กลับได้ ยิ่งให้ยิ่งได้ไม่ต้องให้เขามาเอาเปรียบเราเนี่ยยังไม่ทันมาขอเราแทบจะเสนอไปให้โดยซ้ำไปเนี่ยให้ดำเนินชีวิตอย่างนี้เถอะแล้วเราจะมีความสุขพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก ผู้ให้ย่อมผูกไมตรีไว้ได้โบราณบอกแพ้เป็นพระชนะเป็นมารอย่าไปเอาเปรียบใครแต่ว่ายอมเสียเปรียบนิดๆแล้วชีวิตจะมีความสุขเจริญพร
อา มาเวโร